สวัสดีครับ พบกับช่องลุงมน.สายเฮงนะครับ โอ้โห วันนี้คนถูกหวยลอตเตอรี่กับลุงมนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงมนต้องไปขึ้นเงินให้เยอะแยะมากเลยครับ เรื่องของเรื่องลุงมนถือพร้อมด้วยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ บอกแล้วว่าลุงมนสายเฮงนะคนที่ไม่เคยถูกก็ถูกนะครับงวดนี้ ถูกคักถูกแน่พี่น้องเอ้ยถูกสอดสามตัวหน้าสามตัวหลังแหมถ้ามีหอดสามตัวข้างเคียงเนี่ยถืกแล้วครับถืกคักถืกแน่ถืกบ่บันยักบันยันบอกแล้วไงครับว่าลุงมนสายเฮงนะครับ พี่น้องเอ้ยลุงมนก็ถึกนะครับยาแต่ว่าแห้งนะครับ เดี๋ยวเจ้าหนี้เขาสิมานำนะครับสามเก้านะครับบ่ถืกตะลักหัว ถ้าออกเจ็ดหาถือฮอดอีปูอยู่ในหู้ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ โชคดีไม่มีหนี้วงเล็บห้ามเบ้าแห้งเจ้าหนี้สิได้ยิน